สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆจับนั่นผสมนี่ครับแป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกันและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กัน ปลายเดือนตุลาคมแล้วครับมีเทศกาลเด็ดๆหนึ่งเทศกาลที่ผีๆเยอะพอสมควรเลย มาทำเมนูที่มันค่อนข้างจะไปกับเทศกาลนี้กันดีกว่าสักเมนูหนึ่งเป็นอะไรนั้นสักครู่กลับมาครับ เทศกาลฮาโลวีนครับก็มีสัญลักษณ์หลากหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับที่มันจะเกี่ยวกับเทศกาลนี้หลักๆที่เรามักจะรู้จักกันเป็นอย่างดีหรือว่าเห็นกันแล้วก็ต้องนึกถึงเทศกาลนี้แน่ๆก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับเจ้าฟักทองนะครับ เจ้าฟักทองนี่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับสำหรับเทศกาลนี้เพราะฉะนั้นถ้าเมนูวันนี้เรามีส่วนของฟักทองมาเกี่ยวด้วยก็น่าจะเป็นเมนูที่เกี่ยวกับฮาโลวีนได้เช่นกัน ง่ายๆเลยละกันเรื่องกันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเมนูวันนี้เรามาทำแกงเผ็ดฟักทองใส่เนื้อปลากันครับ ก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของแกงเผ็ดฟักทองใส่เนื้อปลากันครับ อย่างแรกนะครับเนื้อปลาทับทิมครับก็วันนี้ใช้เนื้อปลาทับทิมทั้งตัวเลยทีเดียวครับหัวตัวแล้วก็หางด้วยนะครับก็จัดการเอาไส้ออกเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวจะทำเป็นต้มกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาแล่เป็นชิ้นเล็กๆกันเพราะฉะนั้นเตรียมไว้เป็นชิ้นๆแบบนี้น่าจะพอดีเลยทีเดียวครับเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ อีกอย่างหนึ่งแน่นอนครับก็คือเจ้าตัวฟักทองนี่เองนะครับฟักทองนี่เดี๋ยวเราก็จะจัดการผ่าให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามาตกแต่งสักนิดหน่อยก่อนจะไปใช้กัน เรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ อีกส่วนหนึ่งครับเป็นพริกแกงนะครับเป็นพริกแกงแดงนี่แหละครับที่เขาขายกันตามตลาดเลยซื้อมาประมาณสัก1ขีดน่าจะพอนะครับแต่ว่าแล้วแต่ว่าพริกมันเผ็ดมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองใส่ดูด้วยกันว่าถ้ามันเผ็ดมากไปก็อาจจะใส่น้อยกว่านั้นนะครับแล้วก็มีพริกแดงชี้ฟ้าครับอีกสักแล้วแต่จำนวนเช่นกัน 5-6 ลูก 7-8 ลูกก็แล้วแต่ว่าเราชอบแค่ไหนแล้วก็มีตัวกระเทียมครับเป็นกระเทียมสับเอาไว้ผัดให้เล็กน้อยก่อนที่เราจะใส่น้ำพริกเข้าไปครับกลิ่นจะได้หอมยิ่งขึ้น ในส่วนนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะใส่มากน้อยแค่ไหนแต่หลักๆก็คือจะมีผงปรุงรสครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปลาอีกประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะน่าจะพอนะครับไม่อยากให้มันเค็มมากจนเกินไป เรามาดูองค์ประกอบสุดท้ายครับ ส่วนนี้เป็นผักต่างๆครับที่เราใส่เข้าไปเพื่อให้ตัวแกงของเรามีกลิ่นหอมยิ่งขึ้นมีใบมะกรูดนะครับสักกำมือหนึ่งแล้วก็ตรงนี้มีทั้งโหระพาแล้วก็มีทั้งใบกะเพราชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นแล้วกันครับ เพราะฉะนั้นเมื่อทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเตรียมตั้งกระทะผัดพริกกันเลยครับ น้ำมันเริ่มร้อนครับเรามาจัดการเจียวกระเทียมกัน หลังจากเจียวกระเทียมหอมสักครู่หนึ่งเรียบร้อยครับก็ใส่ตัวพริกได้เลยแล้วกันเยอะเกินไป แล้วผัดพริกให้หอมสักครู่นะครับแล้วก็เตรียมใส่ฟักทองได้เลย ทีนี้เจ้าตัวฟักทองครับก็อาจจะต้องทำเล็กน้อยครับให้มันดูน่ารักยิ่งขึ้น <laughs> นะก็เอาฟักทองมาจัดการแกะสลักสักเล็กน้อยก่อนที่เอาไปใช้ อย่างน้อยจะได้บรรยากาศของฮาโลวีนอยู่บ้างนะครับ ระหว่างนี้ปล่อยให้ตัวฟักทองครับโดนความร้อนสักพักหนึ่งก่อนที่เราจะน้ำใส่เข้าไปอย่างน้อยจะทำให้ฟักทองครับสุกง่ายยิ่งขึ้น เมื่อตัวฟักทองเริ่มสุกพอสมควรเรียบร้อยแล้วครับใส่น้ำร้อนได้เลยเราต้มน้ำร้อนไว้ก่อนได้มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ หลังจากนี้เราจะปล่อยให้ฟักทองครับต้มไปเรื่อยๆจนกว่าตัวฟักทองจะเริ่มนิ่มนะครับแล้วค่อยใส่เนื้อปลากัน เนื้อฟักทองเริ่มนิ่มแล้วครับหลังจากต้มมาประมาณสัก5นาทีนะครับกว่าๆก็จัดการมาปรุงรสกันก่อนได้เลยครับใส่ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะครับ น้ำปลา ซอสปรุงรส และก็น้ำมันหอย เดี๋ยวขยำใบมะกรูดใส่ไปเล็กน้อยครับ จากนั้นเอาเนื้อปลาลงได้เลยครับ ในช่วงนี้ก็ปล่อยเนื้อปลาต้มไปเรื่อยๆครับเหมือนเดิมครับเวลาใส่เนื้อปลาเรียบร้อยแล้วอย่าคนนะครับเดี๋ยวจะทำให้เนื้อซุปของเรามันคาวได้ครับ เนื้อปลาต้มมาสักพักเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้ลองชิมน้ำดูว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตอนแรกนึกว่ามันจะเผ็ดมากๆทีเดียวแต่ว่าปรากฏว่าไอ้ตัวฟักทองครับก็ทำให้ตัวเนื้อพริกของเราหรือเนื้อน้ำแกงเราเนี่ยหวานขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วเรามาใส่ช่วงสุดท้ายครับก็มีพริกแล้วก็ตัวผักใบโหระพาแล้วก็ใบกะเพราครับ หลังจากใส่ผักเรียบร้อยแล้วก็รอให้ผักสลดสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมจับจานกันได้เลยครับ เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูวันนี้แกงไทยๆครับแต่ไปได้กับเทศกาลผีฝรั่งเลยทีเดียว แกงเผ็ดฟักทองใส่เนื้อปลานะครับลองทำกันดูครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียวแล้วก็รสชาติน้ำซุปนี่ รับรองครับอร่อยมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยรายการสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆครับจับนั่นผสมนี่แป๊บเดียวได้เมนูอร่อยๆมาทานกัน และต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยครับ ฟาร์มปลาที่ไหนครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับทางฟาร์มยินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาคำแนะนำกับการเลี้ยงปลาที่เหมาะกับฟาร์มของท่านนะครับและทางฟาร์มครับยังมีเทคโนโลยีและเครื่องมือทันสมัยเพื่อให้มั่นใจได้ว่าพันธุ์ปลาที่เลี้ยงจะปลอดภัยไร้โรคติดต่อเพื่อให้ฟาร์มปลาของท่านครับได้ผลิตปลาที่มีอนามัยดีส่งต่อปลาคุณภาพให้กับลูกค้าของท่าน ส่วนคลิปหน้านะครับเราจะทำเมนูอะไรนั้นฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและถ้ากดหัวใจให้ด้วยจะยิ่งขอบคุณมากๆเลยทีเดียวเมื่อถึงเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วยและเราจะได้มาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันอีกนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ Happy Halloween ครับ